ใครหาเข้าร่องอ้อยอยู่คันนี้1เมตร5เซนกับราคา 115,000 บาท ได้รถ 3 สูบ 16 แรงเก่าญี่ปุ่น อยู่ผมลูกรถไถมือ 2 นะครับ วันนี้พามาชม HINOMOTO CX16 หรือ KUBOTA นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็น KUBOTA หมดเลยยกเว้นแค่สติกเกอร์นะครับ เพราะว่า HINOMOTO ซื้อลิขสิทธิ์ KUBOTA ไป สำหรับคันนี้เป็น CX16 เครื่องยนต์ 3 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทย ราคาเราเปิดไว้ 115,000 บาทนะ คันนี้ไม่ต้องเสียค่าแปลงแขนมีแขนมาอยู่แล้ว มาดูรอบๆคันเลย ตัวรถด้านนี้มี roll bar roll bar ดามมาจากสะโพกเลยนะครับ เอาไว้กันแบบว่าเวลารถคว่ำรถตะแคงเงี้ยมันก็เป็น safety ให้คนขับ เพราะว่ามันจริงๆมันมีเข็มขัดนิรภัยมาให้ด้วย ให้เราเอาไว้รัดตัวเองเนี้ย ก็สีเดิมๆนะ เนี่ยน็อตเนี่ยน็อตล้อเนี่ย น็อตล้อเนี่ยยังเป็นชุบ zinc อยู่เลยมาเดี๋ยวผมถือก็ได้ น็อตล้อเนี่ยฮะยังเป็น zinc อยู่เลยนะ สีสันเดิมๆนี่ดูใต้ท้องนี่ เห็นไหม โห รถเขาสวยจริงนะครับคันนี้ 115,000 บาทนะครับ ใครหาใช้อยู่ นี่ก็เป็นเกียร์ จริงๆ เวลาเลี้ยวสุดแล้วมันจะมีระบบตะกุยด้วยนะอันนี้ยกหาง ตัวนี้จะเป็นสไลด์กระบอกปรับพวกออโต้ จริงๆเป็นหางธรรมดานะครับ มีเพิ่มเติม option เสริมตรงนี้ขึ้นมาอีก ด้านใต้ก็จะมีเนี่ยที่พวกนี้ยังเป็น zinc อยู่เลยนี่เห็นไหมฮะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้นะเราถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ กลัวเกะกะแล้วก็ถอดน็อตออก แต่มีมาให้ผมก็ไม่ได้ถอดออก ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมระบบหาง เป็นหางธรรมดานะคันนี้ มีแค่กระบอกสไลด์เพิ่มเติม ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับเอียงตรงด้านหางเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกียร์เลย1 2 3แล้วตัวนี้ PTO มี3เกียร์ สามารถปั่นถอยหลังได้อีก1เกียร์ รถคันนี้ใช้งานมา320 ชั่วโมง320 ชั่วโมง นี่ก็จะเป็นพวกตัวเลี้ยวแคบมาแหละ ต้องไปลองเล่นดูนะครับคันเร่งเท้าเบรกคู่ เดี๋ยวหาดูนี่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ KUBOTA นะ เป็น KUBOTA แบตใหม่ นี่ ยังสวยๆอยู่เลย ยางไม่มีแตกรายงานนะสำหรับคันนี้ดูเส้นเลย เส้นเหลืองยังเป็นอยู่เลย ประมาณนี้เลยนะครับ สีสันนี่เดิมๆมีผมเก็บสีกระจกไปให้ มีเก็บสีกระจกแล้วก็สีด้านนี้ไป ที่เหลือก็ไม่ได้ทำนะครับสำหรับคันนี้ สวยงามเลยล่ะ นี่ ถ้ามีรั่วมีซึมผมก็เก็บให้นะครับคันนี้ไม่รั่วไม่ซึมสีล้อเดิมเห็นไหมฮะ รั่วซึมเป็นเรื่องปกติของรถอยู่แล้วครับ ถ้ารั่วแล้วก็ต้องเก็บไปตามระเบียบนะครับนี่ไม่เคยเปิดนะ เก่าญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทย สวยมาก ลืมปิดรีบปิดไปหน่อยให้ดูนี่ แบตเตอรี่ใหม่ นี่ดูคอพัดลมยังเป็นซิงๆอยู่เลยอะ สวยเลยนะครับสำหรับคันนี้ พาดูตรงไหนอีกอะ นี่แผ่นเพจ แผ่นเพจอยู่นะนี่ดูตรงนี้ฮะ ล้างให้เอี่ยมๆเลยนะครับ ยางด้านหลังไม่มีแตกรายงานเหมือนกัน ยางสวยเลยนะครับคันนี้น็อตซิงค์อยู่ แขนด้านท้ายไม่ต้องแปลง มีแขนมาให้แล้วเรียบร้อยไปใส่หางตัดหญ้าได้เลย ล้อกว้าง1เมตร5เซน1เมตร5เซนเดี๋ยวตลับเมตรมาวัดให้ดู นี่นะครับล้อ กว้างเพียงเดี๋ยว ตลับเมตรนะ วัดริมนอกเลย
ขอบยางกับขอบยาง
ขอบยางกับขอบยาง1เมตร5เซนไม่ถึงด้วย1เมตร4เซนก็ตีไปเมตร5เซนนะครับ ใครหาเข้าร่องอ้อยอยู่คันนี้1เมตร5เซนกับราคา 115,000 บาทได้รถ3สูบ16แรงเก่าญี่ปุ่น ส่วนตัวถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลัง นี่ดูดิ รถเขาสวยมาก แล้วก็ตัวนี้ roll bar ที่ผมบอกไป ยึดมาถึงด้านหลังนี่เลยนะยึดลงมานี่เลย ยึดมากับสะโพกนะครับแข็งแรงแน่นอนใครที่จะเอาไปมุดร่องอ้อยนะครับก็จะเพิ่ม สามารถเอาไปเพิ่มเป็นโครงกันอ้อยเองได้เลย ประมาณนี้ นะครับสำหรับคันนี้ ไงเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดู อ้าวขึ้นลองขับนะ ล็อกฝากระโปรงก็นี่เลยแบบปิ่นโตปิ่นโต เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับสำหรับคันนี้รถทรงสวยๆเลย KUBOTA เต็มตัวนะครับเป็นแค่สติกเกอร์ที่เป็นฮีโน 115,000 บาทแบตเตอรี่ใหม่ก็คือ มีรั่วมีซึมตรงไหนเห็นนะครับผมเก็บไปให้เก็บให้สวยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมถอดไมค์ก่อน นี่ นี่นะครับ ยกหางหน่อยยกหางหน่อย ยกหางนะครับ ว่าง เดี๋ยวปรับให้ดูนี่นะครับกระบอกสไลด์ด้านขวาจะเป็นระบบไฮดรอลิก แล้วก็ ยังมีเอียงออโต้ด้วยนะครับคือเวลารถเอียงแล้วก็หางตัวนี้ก็ยังแนบกับพื้นอยู่นะครับก็คือ เป็นปรับเอียงออโต้แต่ว่าเราปรับใช้เป็นระบบธรรมดาก็ได้ ประมาณนี้ เข็มน้ำมันนี่ถ้าไปเวลาเอียงออโต้เนี่ย ปิดออโต้หน่อย ไฟหน้าปัดอะไรใช้ได้หมดนะครับ เป็นระบบธรรมดานะหางธรรมดา ประมาณนี้ฟืนไฟติดหมด ฟืนไฟติดบีบแต่โชว์หน่อย โอเคลองเลี้ยวแคบให้ดูหน่อยได้ไหม ก่อนลองเลี้ยวแคบขอ PTO ก่อน PTO มีทั้งหมด3 speed นะครับด้านหลังเนี่ย 1 2 3ปั่นกับหลังหน่อย แข็งนะ
ใช่ใช่
มันฝืดไม่เคยใช้งาน เดี๋ยวเอาโซเน็กฉีดให้ เดี๋ยวปั่นกลับหลังได้นะครับ ปั่นกลับหลังได้ ถ้าเดินหน้าได้ต้องกลับหลังได้ โอเคลองเลี้ยวแคบไปดูได้ไหมลองยังเคยลองยัง เดี๋ยวลองเลี้ยวแคบให้ดู เอาไปใช้งานนะครับ เวลากลับหัวงานก็คล่องตัวดี เนี่ยนะครับ เวลาเลี้ยวแคบน่าจะตะกุยเพิ่มนะ นี่ไม่ได้เหยียบเบรกช่วยนะ ลองเหยียบเบรกช่วยสักข้างนึงดิ นี่ไม่ได้เหยียบเบรกช่วย ลองปลดเลี้ยวแคบ จะได้เห็นความแตกต่างว่าระบบเลี้ยวแคบดียังไง อันนี้เลี้ยวแคบใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ได้เลี้ยวแคบเหรอ ล้อหน้ามันจะตะกุย เดี๋ยวลองดูระบบธรรมดา ที่ไม่มีเลี้ยวแคบเลย เนี่ยมันก็จะ กว้างออกไปอีกนะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยวงเลี้ยวเราจะกว้างขึ้นอีก ใส่เลี้ยวแคบอีกทีนึง จะได้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจน นี่นะครับ เห็นไหมว่าวงเลี้ยวเราจะหายไปเยอะเลย ติดถ้าเหยียบเบรกช่วยล้อด้านนั้นก็จะหยุดเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับระบบเลี้ยวแคบที่ให้มา คันนี้เปิดราคา 115,000 บาท 115,000 บาท ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยว ดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0822388443 นุรถไถมือสองนะครับ ร้านเราตั้งอยู่เยื้องๆโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา หรือเบอร์โทรเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ใครที่สนใจ ทักมาขอรูปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับข้อมูลของรถคันนี้ โอเค เดี๋ยว ถ้ายังไม่ไปนะครับ หลายวันผมจะเอาไปติดตั้งใบดันนะครับ คือตอนนี้เอามาให้ลูกค้าเลือกสำหรับ คนที่จะไปเข้าสวน หรือจะไปเข้าป่าอ้อยนะครับ ถ้าผมติดตั้งใบดันแล้ว จะไปเข้าป่าอ้อยค่อนข้างลำบากละ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลงขายอยู่ประมาณสัก 3-4 วัน ถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวไปติดตั้งใบดันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นุรถไถมือสองนะครับ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปจอดโชว์หน้าบ้านเลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ